เนื้อนุ่มดี
บ่เงยหน้าแบบนี้บ่ได้เด้อพี่น้อง
พวกไปยัง
หมอมันสูง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องต้นกล้าเดี๋ยวจ้าวันนี้จ้าจะมากินสุกี้หรือเอิญว่าแจ่วฮ้อนเด้อพี่น้อง
สุกี้หรือแจ่วฮ้อนก็ได้ครับผมแจ่วฮ้อนก็แซ่บๆครับนี่ครับแจ่วฮ้อนเนื้อเป็น เนื้อแบบเนื้อลายแล้วก็มีอุ้ยสุดยอดละพ่อเนาะปิดเนาะ
อุ้ยฟอง
ปิดแล้วครับผม
ปิดกิน
มานี่แหละได้กินละกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเอาไว้
อุ้ยมันก็ได้กินแล้วแต่พี่น้องพี่น้อง
มาแซ่บๆครับ มาเอา
น้องแม่ขอเปลี่ยนแล้ว
แบ่งถ้วยแบ่งจานพี่น้องเอา
ขอสองขอสองขอสองมาขอสอง
มา จัดได้ปิดไฟแล้ว
ขอ จอง
มาแซ่บๆเหมือนกันครับผม
อันใดที่อยู่น้องวันใหม่ขอเด้อ น้องใหม่ขอใส่เวลาที่บ่มองเห็นหน้าน้องใหม่เด้อ
เบิ่งพอต้นเท่าไหร่ เนื้อก็จังไปออกเอา
เด่นที่ตาซะ
เดี๋ยวเอามาที่
พอ
เอาเยอะอีกเอา
ก่อนหุ้ย
มาแซ่บๆครับผมโอ้เนื้อลายพุ่นนะเอามา
ตามใจลูกหลาน
เธอ เธอสิได้กินพี่น้องเลยเอา
โอ๊ยโบน่าดอก
บ่โดนปานใดเนาะมา
ฐานหนึ่งนาที
เป็นเมนูที่แบบ บ่ได้กินดนละดนคักดนแน่พี่น้องเอ้ยนี่แหละของแซ่บเฮา เนื้อลายแบบ กับหมัก แม่ครัวเพิ่นหมักใส่เขาเอิ้นใส่หยังล่ะใส่ ไข่มีไข่แล้วก็มี โซดาครับผมโซดาใส่แล้วก็นุ่มดีพี่น้องมาโอ้น้องวันใหม่เพิ่น แจ่วก็สินี่เป็นแจ่วขมใส่เพียครับผมแจ่วขม มีแจ่วขมแจ่วส้ม นี่แหละเนื้อโชว์เฮา นี่ครับผม น้องวันใหม่กินบ่ปากเลยบัดนี้เอ้า น้องวันใหม่ <laughs> หายไปมื้อนึงครับผม หายไปมื้อนึงบ่ได้เฮ็ดคลิป
แม่นี่พี่น้องบ่ว่า
อยากการอยากงานแฮง
พอดีว่า บ่ว่าจะได้จัง
แพ็คของว่าเมื่อยพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ถ่ายซ้ำ
แม่นอยู่พี่น้อง
แพ็คของซอยแม่บ้านเพิ่น เฮ็ดขายออนไลน์ครับผม ผลิตภัณฑ์
ยา ขายยาบ่มึง
ขายพวก อาหารเสริมจะสิว่ายาลูก ตำรวจสิแตกวะ
อุ้ยกันนั่นแหละ
เอายังเดี๋ยวพ่อเสียหายเบิ่งเอา อาหารเสริม
อาหารเสริม
มา
แต่น้องไม่บ่บอกซื้อดอกเพราะว่าบ่หูจักลืมมา
หลายอย่าง
แก่งๆอยู่
ขอให้เบิ้งโหลดครับในอันยังก็ ลาซาด้าเนาะ
ลาด้า
ซื้อร้านอย่างนะ N Shopping Online 24
24 ชั่วโมงนะพี่น้อง N Shopping ออนไลน์24 24
เข้าไปอุดหนุนนะครับผม
ขายทุกร้านทุกร้านมี Shopee และสดาทุกอันเลย
กินลูกไป
แม่มาบอกว่า นักเลือกสารในส่วนเนาะไม่ว่าไม่ว่าดังเลย
เนื้อนุ่มดี ผักบุ้ง เนี่ย เอาเนื้อป่ะน้อง
เขาอยากให้มาเยอะแล้ว
เอามาเนื้อ เอาเนื้อ
เอาขี้ลูก
เรียวบ่ เดี๋ยวใส่อะไรแดงๆเสร็จเห็นเสร็จปับๆมัน คนละเหลียวบ่เบิ้ง ตักเลยบ่ พาขี้ริ้วหาย
แม่ขั้ว
เอาไปใกล้ๆ น้องวันใหม่มากพาขี้ริ้ว เมื่อหลายอันเลยอยู่บ้าน ว่าจะมาเซ็ตนั่นเซ็ตนี่ก็บ่ได้เซ็ต จับไปกินมันเอา มาเด้อพี่น้องเด้อเอากินไปนั่นเอา
แซ่บได้หลายแห่ง
ใส่ซอสบ่
พอละพอละพอละ ไม่ดู
เอาซอสจิ้มซอส
เท่ๆด้วย
อ๋อ
ใส่หลายเด้อ
ใส่หลาย เดี๋ยวป้าเข้มถามหา
ต้นตำรับนี่แจ่วฮ้อนมาแต่ไสเนาะแจ่วฮ้อนนี่ของคนไทยเนาะ ตะกี้ขาย สมัยตะกี้อันนั่งกินอยู่ข้างฟุตบาทตะกี้ เป็นร้านนั่งกับพื้นนะครับกินอยู่ข้างฟุตบาทตะกี้โอ้ยแซ่บไปยัง
เอาเส้นบ่ไหม เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเส้น กินอันนี้จะอิ่มเหรอ
เคยไปนั่งกินอยู่บ่อันน้ำฟุตบาทไหม
ไปอยู่
ตะกี้นั่ง ก็สิเป็นโต๊ะเนาะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะพี่น้องโต๊ะญี่ปุ่นแล้วก็มีแบบเป็นผ้าอัน ผ้านิ่มๆนะคือเป็นผ้านิ่มๆห้องก้นนั่ง นั่งกินตั้งวงนั่งกินได้โอ้ยเป็นหม้อดินเด้ตะกี้น้องวันใหม่บ่แม่นแนวนี้เด้ลูก มันสิเป็นหม้อดินนะรู้จักบ่หม้อดินเฮาเคยซื้อมาเนาะ เคยซื้อมามันแตกพี่น้อง ซื้อมาเฮ็ดกิน3เทื่อแตกซ้ำ เจอความร้อนแห้งหลายมันแตก นั่งกินเนี่ย ข้างริมฟุตบาทตะกี้โอ้เดี๋ยวฟิลดีตะกี้ ซุมื้อก็มีอยู่กับ แต่บ่ค่อยหลาย
บ่เงยหน้าแบบนี้บ่ได้เด้อพี่น้อง
พวกไปหยัง
หมอมันสูง สูงแบบว่าสูงกระจิบกระจับเลย
เบิ่ง เดี๋ยวพอเอาเนี่ยเอา
ผู้ใดล่ะยื่นช่องเข้าไป
มันละบ่
ขอขี่ลูก
ขอขี้ริ้ว
โอ้ย
เอาเทใส่มาเลย ขี้ริ้วก็ซื้อมา50 บาทมึง
แต่ต้องต้มใหม่
ขี้ริ้ว50 บาทเอาไว้
หากินน้องไม่เด้อน้องไม่อดอยากอดกินมาจะนาน บ่มีเงินช่วงนี้สถานการณ์บ่ดีร้านเนื้อย่างปิด
หอมน้ำซุปหอม น้ำซุปปรุงยังไงหรอมี รสดี ได้ใช้บ่อันที่ซื้อมาแต่อันนี่นะ ก็
จูจัง
มีรสดีก็มีซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวแล้วก็มีอันน้ำมันหอยซอสหอยครับผมแล้วก็ใส่ ซอสเขียวหัวเขียว หอม เป็นสุกี้ก็ได้แจ่วฮ้อนก็ได้ แซ่บ เนื้อลายนี่แซ่บอยู่เลย
ยังบ่สุก
ฮะ
ยังบ่สุก
โอ้น้องมันใหม่เดี๋ยว
น้องไม่หาหมูอยู่ เฮ้ยไรหมู มักกะสันเฮ็ดให้นะหมู
เดี๋ยวมัน <laughs> เพิ่นมักเอิ้นว่าอันฮักเด้ออีสานฮักเด้ออีสานแต่ก่อนนี่ช่องเป็นช่องฮักเด้ออีสานนะครับ ที่นี่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นช่องต้นกล้า เนาะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพี่น้องเลย ซอยเขามาติดตามให้ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้ ผมแล้วก็น้องวันใหม่นำแน่เนาะน้องวันใหม่เนาะ ยอดซับเสียให้เพิ่มขึ้นนะครับผม ช่วงนี้ก็ <laughs> 4-5 มื้อจังขึ้น ผู้หนึ่งสองคนนะครับขอบคุณหลายๆเด้อที่รับชมแล้วก็ติดตามครับผม โอ้หิวแห้งบ่น้องวันใหม่ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เขามารับชมแล้วก็มากดติดตามให้ช่องของ เฮาเนี่ยล่ะ นะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับผู้ที่ นี่ละอัน เพื่อนๆที่เขามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเดียวกันนะครับขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจที่มีให้กันตลอดนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะขอบคุณครับผมค่ากินแน่นอนวันนี้
หยิบผักใส่หน่อย
โอ้ยเนาะ
จานหมู
เอาใส่อีกบ่ เริ่มห่อนแล้วพี่น้อง อ่ะอันนี้ใส่บ่ เนาะ
มือเล็บ
พื้นที่ก็แคบแน่ครับ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บโอ้ยเดี๋ยวบ้างเด้อลูกเด้อ ถ้ายังบ่ขาดหนูเอาไว้นี่เด้อนี่เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
ไม่ต้องดึงกัดมือ
นี่ของหนูต้องกินหมู แขวบ่มีแขวบ่เกิดบ่เรื่องใด
แขวมีอยู่เต็ม บ่ซีจังขึ้น
อ๋อ
น้องไม่อยู่ของนิวยอร์กไอพี่ ของนิวยอร์กก็คือว่าของที่น้องไม่สอบอะไรที่สามด้วยพี่น้องกับคนมันเก่ง มีของ
โอ้คุยแต่ไหน
นิวยอร์กของน้องไม่กับโตเกียวแล้วก็ลอนดอน เพื่อนของโตเกียวก็แบบว่า
ตั้งแต่อันเปิดเทอมมานี่ตั้งแต่วันที่อันที่เปิดเทอมมานี่ยังได้เห็นหอโรงเรียนซ้ำตั้งแต่อันเปิดเทอมมานี่พี่น้องเลย เปิดบ่ได้เพราะโควิด ย่านโควิดก็เลยระวังเด้อโอ้ยเหงื่อบ่
หิวนะ ขี้ริ้วสุกยัง
เออสุกแล้วโอ้ย พอปิดเดี๋ยว
ปิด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 พี่น้องปิดปิดปิดฮักเด้ออีสาน
เดี๋ยวให้
ขอขี้ริ้ว
โอ้ขี้ริ้วหายเลยไปกับตาเลยน้องวันใหม่ ขี้ริ้วหายวะเนี่ย กินผักเลยไร ช่วยหน่อยกินช่วยหน่อยติล่ะ เหงื่อแตกเหงื่อเป็นไร แซ่บไหมพี่น้อง อร่อยมาก โอ้ย เจ้าทิน โอ้ทั้งเผ็ดโอ้ยทั้งอันห่อนทั้งแสบเนาะยำได้บ่ล่ะ มันนะ
กินเนื้อด้วยอย่ากินน้ำเยอะด้วย เพราะว่าผ้าคีริ้วปกติมันสีดำนะเพราะว่าใส่สารฟอกขาว เอาเส้นไหม เอาเส้นไหม อ่ะ
เอามาแกะลูก ใส่ซอสเด้อ จังนัว เดี๋ยว อ๋อซอส โอ้หอนล่ะ เนี่ย แจ่วขมอำลำขมดี แจ่วครับ แจ่วขม แล้วน้องวันใหม่กินซอส ใส่ซอส แซ่บแซ่บพี่น้อง เนื้อลายนี่กรุบกรุบมัน แซ่บแห้งนะ กรุบกรุบบ่หยาบเนาะแล้วก็มีหมูนำ สุดยอด เอาอย่าบอกข้าวแห้ง พอหอมปากหอมคอเนาะเอาครับ เอาปิดคลิปแล้ว
สำหรับที่นี่นะจ๊ะ
ฝากไปซ้ำนี้ด้วยค่ะ
ฝากไว้ซ้ำนี้ด้วยค่ะถ้าน้องมาเห็นผิดยัง
ครับ
ขอโทษมาก
ครับขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามครับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับ